สวัสดีครับ ผมอาจารย์เล็กจากเพจวิศวกรโยธารุ่นพี่สอนรุ่นน้องบายอาจารย์เล็กนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามที่ว่าจังหวัดใดบ้างที่ต้องคำนวณแรงแผ่นดินไหวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมารู้จักกฎกระทรวงก่อนนะครับกฎกระทรวงที่ชื่อว่ากฎกระทรวงกำหนดการรับน้ำหนักความต้านทาน ความคงทนของอาคาร และพื้นดินที่รองรับอาคารในการต้านทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวพ.ศ. 2564 นะครับ ในกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับ ได้กำหนดพื้นที่ไว้เป็น 3 บริเวณด้วยกันนะครับ ที่ต้องคำนวณ หรือว่าต้องพิจารณาถึงผลกระทบทางด้านความแข็งแรงเสถียรภาพเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่บริเวณที่1นะครับ ข้อความนี้นะคือข้อความกฎกระทรวงเลยนะครับ บริเวณที่ 1 หมายความว่าบริเวณหรือพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากมีความเป็นไปได้ว่าอาคารอาจได้รับผลกระทบทางด้านความมั่นคงแข็งแรง และเสถียรภาพเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับ ก็บริเวณที่1นะครับเป็นพื้นที่เฝ้าระวัง 14 จังหวัดด้วยกันนะครับ ภาคกลางครับมี 1 จังหวัดคือพิษณุโลกนะครับ ภาคอีสานมี 4 จังหวัดคือเลย หนองคาย บึงกาฬ และนครพนมนะครับ จะอยู่ขอบบนของภาคอีสานนะครับ ภาคตะวันตกนะครับมี 2 จังหวัดด้วยกันคือประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรีตรงนี้นะครับ และภาคใต้นะครับมี 7 จังหวัดนะครับ ประกอบด้วยชุมพร สุราษฎร์ กระบี่ นครศรีธรรมราช สงขลา สตูล และตรัง ไล่มาเป็นฝั่งนี้นะครับ จะเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับยกเว้นภาคใต้ตอนล่างแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตก 3 จังหวัดนะฮะบริเวณที่ 2 หมายความว่าบริเวณหรือพื้นที่ที่มีความเป็นไปได้ว่าอาคารอาจได้รับผลกระทบทางด้านความมั่นคง แข็งแรง และเสถียรภาพในระดับปานกลาง เมื่อมีแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับ ก็บริเวณที่2เนี่ยคือพื้นที่ได้รับผลกระทบระดับปานกลางทั้งหมด 17 จังหวัดด้วยกันนะครับ ภาคกลางนะครับมี 13 จังหวัดนะครับ จะอยู่ที่ราบลุ่มภาคกลางนะครับประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยานะครับ สุพรรณบุรี ชัยนาท อุทัยธานี นครสวรรค์ และกำแพงเพชรนะครับ รวมทั้งหมด 13 จังหวัดด้วยกันนะครับ สัญลักษณ์ที่ผมลงเอาไว้ก็คือเป็นสีม่วงแล้วก็ขอบเป็นสีส้มนะครับบริเวณที่1เนี่ยจะเป็น วงกลมสีเหลือง บริเวณที่2จะเป็นวงกลมสีม่วงแล้วก็ขอบสีส้มนะครับ ภาคตะวันตกนะครับมี 1 จังหวัดคือราชบุรี ส่วนภาคใต้เนี่ยมี 3 จังหวัดก็คือพังงา ภูเก็ต และระนองนะครับ จะเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ตอนบนนะมีระนอง พังงา และภูเก็ตนะครับ รวมทั้งหมด 17 จังหวัดด้วยกัน ส่วนบริเวณที่3นะครับ จะเป็นจุดสีแดงแล้วก็ขอบสีเขียวนะครับ บริเวณที่ 3 หมายความว่าบริเวณหรือพื้นที่ที่มีความเป็นไปได้ว่าอาคารอาจได้รับผลกระทบทางด้านความมั่นคงแข็งแรง และเสถียรภาพในระดับสูงเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับ บริเวณที่ 3 พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบระดับสูงจำนวนทั้งหมด 12 จังหวัดด้วยกันนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นวงกลมสีแดงและขอบสีเขียว ภาคเหนือ 9 จังหวัดนะครับ ภาคเหนือทั้งหมดมี 9 จังหวัดก็ทุกจังหวัดของภาคเหนือเนี่ย จะอยู่ในบริเวณที่ 3 นะครับ มีเชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาแพร่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนและอุตรดิตถ์นะครับส่วนภาคกลางมี1จังหวัดคือสุโขทัยนะครับจะถูกเนี่ยจะเป็นพื้นที่วงกลมนี้นะฮะถ้าดูจากแผนที่นะครับจะติดกับอุตรดิตถ์แล้วก็ตากเนี่ยจะสุโขทัยก็จะโดนเป็นพื้นที่ภาคกลางหรือว่าจะเป็นพื้นที่บริเวณที่3ไปด้วยนะครับภาคตะวันตกนะครับมีตากกาญจนบุรีนะครับพอเรานะครับนำจุดนะครับมาวางในแผนที่ประเทศไทยเนี่ยจะทำให้เราเห็นได้ชัดว่าบริเวณไหนบ้างนะครับที่เป็นบริเวณที่1 2 และ3นะครับเรามาดูแบ่งเป็นภาคดูนะครับประเทศไทยนะครับแบ่งเป็น6ภาคมี77จังหวัดนะครับภาคเหนือ9จังหวัดภาคอีสานนะครับ20จังหวัดภาคตะวันตกนะครับมี5จังหวัด ภาคตะวันออกมี7จังหวัดและก็ภาคกลางนะครับมี22จังหวัดส่วนภาคใต้นะครับมี14จังหวัดด้วยกันนะครับแบ่งภาคตามราชบัณฑิตยสถานนะครับภาคเหนือมี9จังหวัดและในภาคเหนือเนี่ยเป็นบริเวณที่1 0จังหวัด2 0จังหวัดบริเวณที่3เนี่ย9จังหวัดนะครับก็คือภาคเหนือเนี่ยเป็นบริเวณที่3ทั้งหมดนะครับส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับมีทั้งหมด20จังหวัดเป็นบริเวณที่1เนี่ย4จังหวัดบริเวณที่2 0บริเวณที่3 0บริเวณที่ไม่เป็นบริเวณที่1 2 3เนี่ยมีทั้งหมด16จังหวัดด้วยกันนะครับส่วนภาคตะวันตกมี5จังหวัดนะครับจังหวัดกาญจนบุรีตากประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีนะครับจะเป็นบริเวณที่1 2จังหวัดคือประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรีบริเวณที่2มี1จังหวัดคือราชบุรีบริเวณที่3มี2จังหวัดก็คือ กาญจนบุรีแล้วก็ตากนะครับแล้วก็ที่ไม่เป็นบริเวณที่1 2 3มี0จังหวัดนะครับส่วนภาคตะวันออกมี7จังหวัดนะครับคือเป็นพื้นที่ที่ไม่เป็นบริเวณ1 2 3ทั้ง7จังหวัดเลยนะครับเห็นความแตกต่างว่าภาคเหนือทุกจังหวัด9จังหวัดของภาคเหนือเป็นบริเวณที่3ทั้งหมดส่วนภาคตะวันออกนะครับมี7จังหวัดทั้ง7จังหวัดเนี่ยไม่เป็นทั้งบริเวณที่1 2และ3นะครับส่วนภาคกลางนะครับมี22จังหวัดนะครับมีบริเวณที่1 1จังหวัดก็คือพิษณุโลกนะครับส่วนบริเวณที่2เนี่ยมี13จังหวัดบริเวณที่3เนี่ยมี1จังหวัดคือสุโขทัยนะครับแล้วก็ไม่เป็นบริเวณที่1 2และ3มี7จังหวัดนะครับก็คือที่ไม่เป็นบริเวณใดเลยนะครับจะไม่ได้ระบายสีเอาไว้นะครับก็คือเพชรบูรณ์พิจิตรลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีและนครนายกนะครับ7จังหวัดนี้จะไม่เป็นบริเวณที่1 2และ3ส่วนภาคใต้นะครับมี14จังหวัดนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสงขลาสตูล7จังหวัดนี้จะอยู่บริเวณที่1นะครับส่วนบริเวณที่2มี3จังหวัดก็คือระนองพังงาภูเก็ตส่วนที่เหลือนะครับพัทลุงปัตตานีนราธิวาสและยะลาเนี่ยไม่เป็นบริเวณที่1 2และ3นะครับภาคใต้จะไม่มีบริเวณที่3นะครับมีแค่บริเวณที่1และ2เท่านั้นก็กล่าวโดยสรุปนะครับบริเวณที่1เนี่ยมี14จังหวัดบริเวณที่2มี17จังหวัดบริเวณที่3เนี่ยเป็นผลกระทบระดับสูงเนี่ยมี12จังหวัดนะครับรวมบริเวณที่1 2และ3มีทั้งหมด43จังหวัดนะครับมีแค่34จังหวัดเท่านั้นนะครับที่ไม่เป็นบริเวณที่ต้องคำนวณผลกระทบนะครับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวก็คือจังหวัดที่ไม่ได้กล่าวอยู่ในกฎกระทรวงแล้วก็จังหวัดที่ถ้าดูจากแผนที่เนี่ยก็คือไม่ได้ลงสีเอาไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับไม่ต้องคำนวณผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะครับเวลาที่เรานะครับคำนวณอาคารที่เป็นอาคารควบคุมนะครับเราจะต้องพิจารณาในส่วนนี้ด้วยว่าอาคารที่เราควบคุมเนี่ยอยู่จังหวัดไหนนะครับที่เราออกแบบนะครับอยู่จังหวัดไหนแล้วในจังหวัดนั้นเข้าในบริเวณที่1 2และ3หรือเปล่านะครับถ้าเข้าบริเวณที่1 2เนี่ยอาจจะมีการเข้มงวดนะครับในการออกแบบน้อยกว่าบริเวณที่3นะครับโดยกำหนดขนาดประเภทและขนาดของอาคารเนี่ยที่จะต้องออกแบบเนี่ยมีความแตกต่างกันไปนะครับอาจจะเข้มงวดมากขึ้นบริเวณที่3นะครับแล้วก็ในทั้งบริเวณที่1 2 3เนี่ยจะต้องแส แสดงแบบรายละเอียดของการเสริมเหล็กเพิ่มความเหนียวของเสาคานนะครับของโครงสร้างนะครับที่เป็นอาคารควบคุมนะครับในกฎกระทรวงก็ได้กำหนดเอาไว้นะครับว่าอาคารประเภทใดบ้างและขนาดใดบ้างที่ต้องคำนวณนะครับเพื่อรับผลกระทบทางด้านความมั่นคงแข็งแรงและเสถียรภาพเมื่อมีแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะครับก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะได้พูดต่อไปในครั้งหน้านะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยผมได้ตอบคำถามแล้วว่าจังหวัดใดบ้างที่ต้องคำนวณแรงแผ่นดินไหวนะครับจากเพจวิศวกรโยธารุ่นพี่สอนรุ่นน้อง by อาจารย์เล็กผมอาจารย์เล็กขอยุติวิดีโอนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ